สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตภัสสร โสภาวงศ์จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 4 กทลีตานี คืนนี้ท้องฟ้ามืด
มืดสนิท ไม่มี
แม้แต่แสงดาว
ดาว เสียง
ริงริงเรไรที่ เคยร้องระงมป่าก็ดูจะเงียบผิดปกติ แล้วจู่ๆมีแสงไฟสว่างจ้า
จากรถกระบะคันหนึ่งซึ่งแล่นตะบึง
มาอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ดังก้องแนวป่า ช่วงหนึ่งรถชะลอความเร็วเพราะ
ต้องวิ่งขึ้นเนินสูง
มีอะไรบาง อย่างกลิ้ง ออก จากท้ายรถหล่นลง บนพื้นถนนโดยที่คนขับไม่มีทางรู้ รถกระบะวิ่งลับหายไป
ไป
สิ่งนั้นลุกขึ้น โบกสะบัดอย่าง อะไรบางอย่าง เหมือนไม่รู้ว่าจะไปทาง
ไหนดี เสียงลม
ลมพัด ใบไม้ทั่วป่าพลิ้ว
ไหว พลันมี
ลำแสงสีนวลส่อง ไปทาง เป็นทางเข้าป่าลึกเจ้าสิ่งนั้นดูจะรู้ ว่าควรเคลื่อนตัวไปทางไหน แล้วมันก็เริ่มต้นทันที เช้าตรู่อากาศ สดชื่นเย็นสบาย พระสงฆ์จากวัดในหมู่บ้านออกบิณฑบาตจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังสุด
ท้าย พ่อแม่ลูกช่วยกันใส่บาตร จากนั้นก็กรวดน้ำเพื่ออุทิศ
ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
และญาติที่ล่วงลับ
พ่อพ่อ เดี๋ยวหอมเอาน้ำไป
รดต้นมะขามริม
รั้วนะคะ หอมเดินลิ่วไปที่ต้นไม้ใหญ่ แต่แล้ว
ก็หยุดชะงัก
เมื่อเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งพิงอยู่ ที่รั้ว ลำต้นมีริ้วรอย บอบช้ำใบฉีกขาดรุ่งริ่ง ราวกับคนระหก ระเหิน เดินทางมาไกล เหนื่อยนัก แล้ว ขอหยุดพักด้วยจิตสงสาร หอมเทน้ำใส่ ขันน้อย รดที่ โคนต้นก่อนจะหันไป
เรียกแม่คะ ใครไม่
รู้เอาต้นกล้วยมาพิงไว้ที่รั้ว พ่อขามาดูหน่อยเร็ว ช่วงที่หอมหันไปเรียกพ่อ ถ้า
หอมมีตาหลังคงได้เห็นสิ่งแปลกประหลาด แทนที่น้ำจะไหลลงดินกลับซึมหายเข้าไปในลำต้น เหมือนถูก
ซับด้วยฟองน้ำ ก้าน
ใบ
ไหวสั่นระริกเหมือนคนกระหายที่ได้ดื่มน้ำจนเต็มอิ่มแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า กล้วยอะไรเหรอลูก
ทั้งพ่อและแม่เดินมา ลูกสาวไม่ตอบได้แต่ชี้ให้ดู เอ๊ะ
นี่กล้วยตานีนี่นา นี่กล้วยตานีนี่ มาได้ยังไง ใครเอามาให้
หรือ
คนเอามาโยนทิ้ง พ่อถามเองตอบเอง ทำให้คนฟังต้องหัวเราะ แล้ว
จะตาย
ไหมคะพ่อ
ต้นช้
ช้ำอย่างนี้ ลูกสาวถาม
ต้นกล้วยตายยากปลูกง่าย ยิ่งต้นกำลัง
รุ่น ๆ อย่างนี้ ตัดใบที่รุ่งริ่งทิ้ง อีกไม่กี่วันก็แตกใบใหม่แล้ว
พ่อแม่ลูกไม่เห็นอีกนั่นแหละ
ที่เมื่อพ่อพูด
คำว่าตัดใบทิ้ง ใบกล้วยประกบ
เข้าหากันเหมือนคนหดหู่ไม่อยากฟังเรื่องน่ากลัว
ตอนเย็นพ่อกับลูกช่วยกันปลูกกล้วย พ่อตัดใบกล้วยทิ้งเสียบ้างแต่เหลือใบอ่อน ก่อนจะวางลงหลุม
ซึ่งมีปุ๋ยคอกรองก้น
ลูกช่วยกลบดิน เทน้ำรด
รดจนชุ่ม พ่อขาหอม
จะดูตานี
น้อยต้นนี้เองค่ะ หอมจะทำให้เป็นต้นกล้วย
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ลูกสาวโม้ ช่วงเวลาไม่ถึงเดือน ตานีน้อยดูแข็งแรงและเจริญ
และเติบโตอย่างรวดเร็ว
เร็ว ลำ
ต้นอวบใหญ่ไม่มีริ้วรอยชอกช้ำหลง
เหลือ แต่น่าแปลกที่กาบกล้วยแต่ละกาบมีเส้นสีแดงเข้ม
ขนาดนิ้วหัวแม่มือปราก
ฏตั้งแต่ปลายจนถึงโคน
หอมรู้สึกสบายใจอย่างประหลาดเมื่ออยู่
ใกล้ต้นกล้วยและหอมพูดอยู่
พูดคุยหรือร้องเพลงให้เพื่อนกล้วยฟังแทบทุกวัน บางครั้งหอมรู้สึกว่ามีใบ
ใบตองมาลูบ
หัวหรือรักกลางหลัง บางครั้งก็เหมือนหูแว่วได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะคิก ๆ หอมไม่ใช่เด็กหวาดกลัวอะไรง่าย ๆ แต่ยังคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งต้นกล้วยต้นนี้ พูดได้หรือกลายเป็นเด็กผู้หญิง หอมก็ยินดีรับเป็นเพื่อนรักต่างภพไปเลย เช้าวันอาทิตย์ ขณะหอมลงมาเก็บผักในผักสวนครัวให้แม่ มีเสียงเรียกจากหน้าบ้าน
ยาย
หัวหอมอยู่ไหม ยายบวบหอมทำอะไรอยู่ ยายกล้วยหอม มาเปิดประตูเร็ว หอมวางตะกร้าไว้โคนต้นกล้วย ก่อน
จะเดินไปเปิดประตู
รั้ว เพื่อนๆทั้งชายและหญิงกลุ่มใหญ่มาขอดูต้นกล้วย ว่าจะเหมือน
กับที่หอมเคย
เล่าให้ฟังหรือไม่
ให้
เพื่อนๆชื่นชมและยอมรับว่าเป็นต้นกล้วย
ที่ แปลก
แปลกจริง แล้วจากวันนั้น
ข่าวเรื่องต้นกล้วยก็กระพือไกล หอมกลับมา
ทำงานต่อ ก้มลงหยิบตะกร้า
รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยใบตอง
ตามด้วยเสียงกระซิบ ตกลงชื่อหอมอะไรกันแน่ ตานี
อยากจะรู้ หอมยืนตัว
แข็งไปชั่วขณะ ในที่สุดความฝันก็เป็นจริง ตานีน้อยต้นนี้พูดได้ หอมตั้ง
สติให้มั่น ไม่ปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ เธอเป็นผีตานี
อย่างที่เขาพูดใช่ไหม แม้จะบอกว่าตัวเองไม่กลัว แต่เสียงหอมอดสั่นไม่ได้ ไม่
ใช่ ไม่ใช่ผี
ผี ตานีเป็นต้นกล้วยที่พูดได้เท่านั้น
เอง
บอกตานีมาก่อนว่าหอมชื่อ
อะไร บอกมาให้หมด นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะ เสียงตานีอ้อนวอน กล้วยหอมเป็นชื่อเล่น แต่ส่วน
แต่ใครจะเรียก จะเอาสั้นหรือยาว ชื่อจริงชื่อกทลี วงศ์บ้านกล้วย
ถามทำไมเหรอ หอมงง
ในที่สุดเราก็เจอ ต้นกล้วยสะบัดใบอย่างมีความสุข คืนพรุ่งนี้พระจันทร์เต็มดวง กล้วยหอมเอาใบ
ตอง
ตานีไปทำกระทงใส่น้ำ แล้ววางไว้กลาง
แจ้งตากแสงเดือน เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็เอากระทง
น้ำมาหาตานีนะ
กล้วยหอม
หอมจะรู้เรื่องทั้งหมด เมื่อถึงเวลานัด หอมค่อยๆเปิดประตูบ้าน ระวังไม่ให้มีเสียงประคองกระทงน้ำตรงไปที่ต้นกล้วย มาตรงเวลาดีจัง เสียงทักจากเพื่อนกล้วยทำจิตให้เป็นสมาธิ เอาน้ำ ในกระทงล้างหน้าแล้ว
เอามือมาแตะตัวตานี หลับตาด้วย หอมทำตาม ทันทีที่หอมเอามือแตะ แสงสว่างพุ่งเข้าเต็มหน้า ตัวหอมลอยละลิ่ว แต่จิตยังเป็นสมาธิ รู้
ระลึก รู้สึกตัวตลอดเวลา
ถึงบ้านตานีแล้วลืมตาได้ หอมลืมตา สิ่งแรกที่เห็นเด็กผู้หญิงแต่งตัว
แบบไทยโบราณสี
เขียวอ่อน โจงกระเบนสี
เขียวเข้ม ยืนยิ้มให้หอม ก่อนจะจูงมือให้เดินตาม นี่คงเป็นอาณาจักรกล้วยกระมัง มีต้นกล้วยมากมายหลายหลากพันธุ์ ที่น่าแปลกก็คือกล้วยแต่ละชนิดต่างทำตัวให้เป็นอาหารแบบเดียวกับที่หอมเคยกิน ดูสิ กล้วยไข่ปอกเปลือกตัวเองแล้วลงไปนอนในกระทะน้ำเชื่อมที่กำลังเดือด พอเชื่อมตัวเองได้ที่ก็ลุกขึ้นไปนอนเป็นระเบียบในถาด ทางโน้นกล้วยน้ำว้าฝานตัวเองเป็นชิ้น กระโดดชุบตัวลงในหม้อแป้งก่อนจะ
หย่อนตัวเองลง
ลงในกระทะที่มีน้ำมันเดือดพล่าน กลายเป็นกล้วยแขกแสนอร่อย ทำไมพวกกล้วยต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะตานี อ๋อ พวกกล้วยต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์จะใช้กล้วยเป็นอาหารแบบไหน เขาจะได้ทำตัวให้ถูก ถ้าฝึกหัดตัวเองได้ดีแล้วเจ้าแม่กทลีตานีก็จะส่งไปเกิดบนโลก ผุดเป็นหน่อแล้วก็โต พอออกลูกหมดหน้าที่ก็กลับมาในโลกกล้วยใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้ ณ แท่นใหญ่กลางป่ากล้วยมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยนั่งเด่นเป็นสง่า ห่มสไบสีเขียวอ่อน นุ่งผ้าสีเขียวแก่ คล้องสร้อยทับทิมสีแดง สะพายเฉียงไหล่เหมือนเส้นสีแดงบนกาบกล้วยสีเขียวไม่มีผิด พื้นด้านล่างมีบริวารรายล้อม เพื่อนต่างพบทั้งสองคลานเข้าไปกราบ มาแล้วหรือ กทลีกล้วยหอม เรารอเจ้ามานานแล้ว
ต่อไป นี้พวก
พวกเราชาวกล้วยคงพ้น
พ้นภัยเสียที
ไม่ต้องรอให้หอมถาม เจ้าแม่พูดต่อ เราส่งเจ้าตานีน้อย
ไปดูแลทุกข์สุข
ของกล้วยทั้งหมด แต่ ถูกหมอผี ปาน ดำจับตัวไว้ได้ ถ้า
มันสะกดให้ตานีน้อยอยู่ใต้อำนาจของมัน ได้เมื่อไหร่ อาณาจักรกล้วยจะตกเป็นของหมอผี กล้วย
จะไม่ได้เกิดตามธรรมชาติอีกต่อไป
ใครอยากปลูกกล้วยก็ต้อง ไปจ่ายเงินให้หมอผีปาน
ดำ แล้วมันจะกลายเป็นเศรษฐีครองโลก แล้วเจ้าแม่จะเป็นภัยยังไง แล้วหอมจะช่วยอะไร
ได้บ้างคะ หอม
สงสัย เส้นสีแดงที่กาบกล้วยไง นั่นคือสายใยที่โยงเรากับตา
นีน้อยให้เป็นหนึ่งเดียว โชคดีที่ตานีน้อยหนีรอดมาได้ เรานำตา
นีน้อยไปหาเจ้า
เด็ก หญิง
ที่สวรรค์ส่งมาให้
ให้ ลักษณะ ชื่อทุกอย่าง
ต้องหมายถึงกล้วย ที่สำคัญคือต้องชื่อ กทลีเหมือนเรา เจ้าจะเป็นผู้
ช่วยให้ พวกเราพ้นภัยรับปาก ได้ไหม ว่าจะช่วยเรา ค่ะ หอมรับปากอย่างงงๆ เอานี่ไป เจ้าแม่ส่งม้วนเชือกกล้วยให้ ขณะ นี้เจ้าหมอ
หมอผีรู้แล้วว่า
เจ้า ว่าตานีน้อยอยู่ที่ไหน ใช้
สิ่งนี้กำจัดอาถรรพ์ที่
ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนเจ้า จงทำลายให้สิ้นซาก กลับไปได้แล้ว
เจ้าแม่รำทับเป็น
เป็นคำสุดท้าย
ระวังตัวด้วย
ข้าวหอมหลับตาแล้วจับมือตานีน้อย ชั่วพริบตาเดียวหอมกลับมายืนในสวน เด็กผู้หญิงผมจุก
กลายเป็นต้นกล้วย
ตามเดิม วันคืน
ผ่าน ไปโดยไม่มีอะไรเกิด
ขึ้น แต่เรื่องมัน จะเกิด
ก็ต้องเกิด
กลางดึกคื
คืนหนึ่งหอมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยิน
นเสียงรถ
คันหนึ่งแล่นมาจอด
จอดหน้าบ้านหอมลุกขึ้นจะไปดูที่หน้าต่าง แต่เท้ายังไม่ทันแตะพื้นหอมก็หงายหลัง ลงนอนต่อ รู้สึกง่วงงุนอย่างประหลาด แต่หอมก็หลับสนิทไปอีกครั้ง น่าแปลกทุกคนในบ้านตื่นสายกันหมด ไม่ทันได้ออกไปใส่บาตรเหมือนเช่นทุกวัน หอมฉุใจ
เมื่อนึกถึงตานีน้อยรีบ
คว้าเชือก กล้วยวิ่งไปที่
สวนทันที อะไรนั่น ก้านกล้วยที่เคยสะบัดใบเขียวเล่นลม บัดนี้กลับหักห้อยเริ่มกลายเป็น
สีเหลือง
ใช่แล้ว เจ้าหมอ
ผีนะคงแอบ
มากลางดึก
สะกดให้ทุกคนหลับ แล้วลอบมาทำร้ายตานีน้อย หอมเดินวนรอบต้นไม่มี
อะไรผิดสังเกต นอกจากมีรอยกลบดินใหม่ๆ หอมใช้ไม้คุ้ยดินอย่างระวัง แล้วเจอลูกศรสีดำขนาดเล็กเท่าไม้กัดเสียบ
อยู่ที่โคน
โคนต้น หอมใช้เชือกบ่วง
ผูกมัดลูกศรให้แน่น
แล้วดึงออก จากนั้น
วิ่งไป
ที่ครัวโยนเจ้าสิ่งที่อยู่ในมือลงในเตาไฟ
เกิดเสียงดังผึก
มันก็วอดไปทัน
ที
หอมไปเอาน้ำมนต์บนห้องพระมารดที่โคนต้นตานีน้อย
เกิดมาเพื่อทำประโยชน์แก่ชาวโลก ขอคุณพระ
ช่วยอย่าให้ตา
นีน้อยตายเลย หอมไม่รู้ตัวเลยว่านั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานเท่าไหร่ มารู้สึกตัวก็
ก็เมื่อมีใบ
ใบกล้วยมารักกลางหลัง
กล้วยหอมจ๋า
ตานี
กล้วยตานีกลับมาแล้วจ้ะ
ขอบคุณเพื่อนรักมากนะที่ช่วยชีวิต หยุด
ร้องไห้ได้แล้ว
หอมเงยหน้าขึ้นมองต้นกล้วยที่เหี่ยวเฉากลับฟื้นมีชีวิต
ดังเดิม หอมโอบกอดเพื่อนแน่น จากนี้ไปพวกกล้วยปลอดภัยแล้ว
หอมฉลาดมากที่เอาลูกศรไปเผา พอมัน
จะทำอันตรายใครไม่ได้ มันก็จะย้อนกลับไปทำร้ายเจ้าของ
มันเอง นี่
นี่คือโทษของมนต์ดำ จะไม่
มีใครจะไม่
มีพ่อมดหมอผีมาทำ
ทำ
ลายล้างเราได้อีก
อีกแล้ว โลกนี้จะมีก็
โลกนี้จะมีที่อยู่สำหรับคนคิดดีทำดีเท่านั้น ขอบคุณค่ะ